มากๆค่ะ
ยายเก่งมากเลยอะเลี้ยงช้างเอง ทัวร์แขกเอง เออเห็นไหมแต่มันไม่อยู่ แต่มันไม่อยู่ หนูเอออะ <laughs>
มันมาอยู่กับสิเฮ็ด
เอออะคอยดูด้วยคอยดูด้วยเขาก็จะแกว่ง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 
เออ มันมาอยู่กับโยนให้มันอยู่เลย
อ่ะโยนให้มันอยู่เอออ่ะอ่ะแกว่ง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 เออแม่แม่เนี่ยก็ชอบเล่นแบบนี้เห็นไหมเขาชอบเอาหญ้าใส่หัวแล้วเขาก็แกว่งเล่นนะคะ นี่ น้องไดมอนด์นะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ อุ้ยถ่ายคลิปทันไหมไม่ทันแล้วตกก่อนละตกก่อนแน่ๆเลยตกก่อนเอ้ย <laughs> เอาน่ารักนะคะไดมอนด์อ่ะโยนใส่ใหม่เออเล่นอีกลูกเล่นอีกแล้ว นี่นะคะ น้องไดมอนด์นะคะ ชอบโยนหญ้าใส่ผมใส่หัว แล้วก็จะแกว่งแกว่งใส่สายนะคะ เนี่ยเขาชอบมากเลยนะเออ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 อ่ะตกแล้วลูกเอาใหม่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 เออเออโอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เอาโยนขึ้นใหม่โยนขึ้นใหม่ นี่นะคะก็ชอบเล่นนะคะ
โยนไหมลูกอ่ะโยนไหมโยนให้แม่ซี่เบิ่งเบิ่ง
น้องไดมอนด์ ชอบโยนหญ้าใส่หัวแล้วเขาก็จะส่ายไปส่ายมาสะบัดไปสะบัดมา นี่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแหละ น่ารักนะคะไดมอนด์ เออกินไปเล่นไปนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมโดนคุณแม่ทอรี่บอกโดนตกเลย
มื้อนั้นแกปล่อยให้กินยานี่กินคำสองคำแล้วไปคุณย่านไปไกลแห้งเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็หะเสาเลยบอกให้ลูกมา สิขี่ให้แม่แน่มันว่าผมสิไปเฮ็ดงานได้แม่พะนะเขาก็เลยมาผูก
อืม
บ่ขี่ดอกแม่พะนะ
น่ารักไม่เจอน้องนานอยู่ใช่ก็ มาเรื่อยๆอยู่นะคะคุณแม่
บ้าน
ลงแล้วนะคะของคุณแม่นะคะ B2 อ่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ B2 ด้วยนะคะ เมตตาน้องไดมอนด์เพิ่มเติมนะคะ นี่นะคะ เล่นอีกแล้วนะคะ ชอบเอาหญ้าใส่หัวแล้วหนูก็แกว่งไปแกว่งมานะคะ หนูชอบเล่นหญ้านะคะ หนูอยากมีผมยาว ขอบพระคุณคุณแม่ B2 ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ หนูอยากมีผมยาวลูกหนูอยากมีผมหนูอยากมีผมหนูอยากมีผมค่ะ นี่นะคะ <laughs> น่ารัก สรุปจะกินหรือจะเล่น <laughs> กินด้วยเล่นด้วยนะคะ กินด้วยเล่นด้วย ไปแล้วนะ ไปหาภูพานนะคะ ร้องดีใจ ได้กินหญ้า
เออไปกินยาไปกินผลไม้
มันต่อไปภูพานแล้วก็นะคะ ปุกกี้บุญชู แล้วก็จันฉายแล้วก็มะนาวทองคำ มะนาวทองคำอยู่ไกลเลยนะ ประมาณ40 กิโล
บ้านไหนคะ
บันเบงทลาดพุ่นนะ
โอ้
ไปกันเด้อยายจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงเดินทางตลอดปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆ
สาธุค่ะ